จากคลิปที่แล้วเราก็ได้ทราบกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าควรเลือก EV Charger ที่ขนาดกี่กิโลวัตต์ และสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการหาขนาดมิเตอร์กันต่อเลยนะครับ วิธีตรวจสอบง่ายๆว่าบ้านของเราใช้มิเตอร์ขนาดเท่าไหร่อยู่ เพียงสังเกตคำว่า Phase ที่มิเตอร์ไฟฟ้า บ้านโดยทั่วไปมักจะเป็น Single-Phase 15(45 แอมป์ซึ่งไม่เพียงพอกับการติดตั้ง EV Charger เนื่องจาก EV Charger โดยทั่วไปใช้กำลังไฟฟ้าสูงสุดถึง 32 แอมป์ หากชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าและใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านพร้อมๆกัน จะทำให้กำลังไฟฟ้าไม่เพียงพอ และมีโอกาสที่จะเกิดไฟเกิน ซึ่งจะส่งผลให้ main breaker trip และไฟฟ้าภายในบ้านดับลงได้ หากต้องการจะติดตั้ง EV Charger เจ้าของบ้านจะต้องติดตั้งมิเตอร์และระบบไฟฟ้าที่สามารถรองรับโหลดรวมของบ้านและ EV Charger ได้อย่างเหมาะสม มีเสถียรภาพและปลอดภัย ซึ่งขนาดมิเตอร์ที่แนะนำคือ Single Phase 30 วงเล็บ100 แอมป์หรือ 3 เฟส 15 วงเล็บ 45 แอมป์ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดและจำนวน EV Charger ที่ติดตั้ง อย่างไรก็ตามก่อนติดตั้งควรให้ช่างเทคนิคประเมินโหลดไฟฟ้าที่เหมาะสมกับแต่ละบ้านก่อนเสมอ การปฏิบัติงานทางด้านไฟฟ้า มีความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อสาธารณะ ผมแนะนำให้เลือกช่างที่ผ่านการอบรมและมี license ช่างไฟฟ้าภายในอาคาร เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้บริการเองนะครับ หากคุณต้องการที่จะติดตั้ง EV Charger ที่มีขนาดไม่เกิน 7.4 กิโลวัตต์ และถ้าหากบ้านของคุณมีมิเตอร์ไฟฟ้าขนาด 30 วงเล็บ100 แอมป์ หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ติดตั้ง EV Charger ในรูปแบบการติดตั้งปกติที่การไฟฟ้าแนะนำ ซึ่งในขั้นตอนนี้ควรมีช่างเทคนิคเข้าไปตรวจสอบก่อนว่า นอกจากการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านปกติ หากมีการติดตั้ง EV Charger เพิ่มเข้าไปในวงจรไฟบ้าน จะใช้กระแสไฟไม่เกินขนาดของมิเตอร์ไฟฟ้า